นี้ตรงกับวันที่ 27 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็วันนี้เราได้สำนักงานห้องประชุมใหม่แล้วครับ เดี๋ยวมาคอยชมดูนะครับว่าห้องประชุมของเราหลังใหม่จะโอ่อ่าขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ประชุมสภานะครับ โอเค เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ มา จากบ้านเดินทางไปที่ประชุมนะครับ ก็เมื่อก่อนก็ฝั่งแลฝาครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นฝั่งเลี้ยวซ้ายไปที่คลองสนเลยครับท่านผู้ชม นี่ที่คลองสน เดี๋ยวไปชมดูนะครับ จากจุดนี้ตุบันนะครับ ตุบัน บ้านตุบัน หมู่ 8 ระยะทางจากบ้านไปก็ประมาณสัก 2 กิโลครับท่านผู้ชม ริมชายหาดคลองสน บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามนะครับ ไป นี่ ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงห้องประชุมหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลายปีครับท่านผู้ชมที่เราใช้ห้องประชุมหลังเก่าอยู่ที่หาดหัวหินนะครับ ก็วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 27 2567 นะครับ เข้าสู่ปี 2568 อีกไม่กี่วันนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็ได้ห้องประชุมหลังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังก็ติดป่าโกงกาง ด้านหน้าก็ติดชายทะเล มองเห็นภูเขาไกลลิบสวยงามมากนะครับ ก็ตรงข้ามก็เป็นราชมงคล บรรยากาศ มีที่จอดรถพร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมก็ทุกคนก็ปิติยินดีกับ ห้องประชุมหลังใหม่ของพวกเรานะครับเพราะนานเลยครับที่เราใช้ ห้องประชุม หลังเก่าอยู่นะครับ ก็ขอบคุณทาง ท่านนายกและก็ฝ่ายบริหารสมาชิกทุกๆท่านที่ อนุมัติ งบประมาณ ซื้ออุปกรณ์แอร์และก็ตอนนี้ก็เราได้แห่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันนี้ก็ ประชุมสภาสมัยสามัญนะครับ ครั้งที่ 4 นะครับ ท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในห้องประชุมพร้อมๆกันนะครับมา
วินมา วินไม่มาเลย
ฮะไม่
ไม่มา
เว้ยมึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง ตัวลูกเดียว ขอบคุณครับ
ใช่
ครับตอนนี้ที่ประชุมก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการประชุมสมัยสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 2 ประจำปีพ.ศ. 2567
บริหารครับช่วยเร่ง ให้เจ้าหน้าที่ลงไปจัดการให้ด่วนครับขอบคุณครับ
ใช่นี่ ใช่
ครับขอบคุณท่านประธานอีกครั้งครับผมมีเรื่องเดียวครับ ก็
ไม่ว่า สมาชิกหรือฝ่ายบริหารทั้งประชุมตลอดถึงเจ้าหน้าที่นะครับก็กว้างขวางสบายนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับถ้าเป็นไปได้ก็มีเวลาก็ไปชุมชนกลางคืนบ้างนะครับลองดูนะครับแล้วก็หัวข้อนะครับหัวข้อ เก็บนะครับก็ ขอให้ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับขอทุกท่าน
จาก ไม่ใช่จากแล้วจากเลยมันจะเจอกันอีกแต่ว่า ก็ต้อง
ผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงหยุดปีใหม่นี้ให้นายช่างนะครับเขียนแบบ ให้เสร็จด้วยนะครับเขียนแบบก่อสร้าง แต่บันทึกเลยนะครับวันที่ 2เดี๋ยวอบต โดนชาวบ้านด่าอีกนะครับไม่ใช่ด่าแต่ว่าสมาชิกครับด่า
การที่เพื่อนสมาชิกให้โอกาสผู้บริหาร ได้พัฒนาตำบลหัวชุมของเรา เราคิดว่าใน 3 ปีนี้ที่ว่าผ่านสภาทุกครั้งเพื่อนสมาชิกก็ไม่ลังเล ที่ไว้วางใจคณะผู้บริหาร ผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งเพราะฝ่ายบริหารก็เป็นห่วงประชาชนนะครับ
ก็ประชุมเสร็จก็ทางท่านนายกก็ได้แจกปฏิทินพร้อมกับจัดอาหารเลี้ยงด้วยนะครับ คืนนี้ครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ